เอา โอ้ท่านผู้ชม มามาเบิ่งห้างผึ้งห้างผึ้ง ค่ะ พูดอะ ผึ้งผึ้ง โอ้ยพูดอะ
ผึ้งผึ้งครับผม
<laughs>
มันไม่เห็นคน
ผึ้งผึ้งผึ้ง อืม อืม ก็เห็นบ่ท่านผู้ชม ผึ้งผึ้งธรรมชาติเด้อนี่มันมาเป็นเองบ่ได้เลี้ยง อ่ะ อยู่ต้นไม้พูดอะวิธีการเอาโอ้ยเพิ่นสิสูบยาโพนมัน ให้มันเมาพะนะว่า อืม สูบยาโพนมันให้มันเมาพะนะ เราก็สิจัดการ ให้มันเมาซื่อๆดอกมันบ่ตายดอก อืม ถ้าเบิ่งมันสิบินเด้อบัดนี้พี่น้อง <laughs> ระวังตา <laughs> เอาเอาผึ้งโพนมัน เอายา เส้นพะนะ อืมเป่าโพนมันไหม อืมอืม อืม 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 คนสิบ่เมาก่อนผึ้ง <laughs> ผึ้ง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  ผึ้งผึ้ง เว้ย อืม มันคือบ่หนีล่ะ มันคือบ่เมาฮะนี่ คนเมาก่อนแล้วบัดนี้ พี่น้อง อืม บ่ล้นเดี๋ยวแม่มันสิตาย ต้องให้มันไปแพร่ต่อ อืม ให้มันเป็นนอเป็นแนวไปแพร่ต่อ อ่ะ เออ เมายาสูบ โอ้ยห่ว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 ยพี่น้อง ฮึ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  ฮึ ฮึ ฮึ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  ฮึ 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 ไล่แม่ออกแล้วเหลือแต่หัง เออ ผึ้งผึ้งผึ้ง โอ้ผึ้งธรรมชาติอยู่ป่าอยู่ดงเด้อพี่น้อง ค่ะ ผึ้งธรรมชาติอยู่ตามป่าตามดง เอาไปเฮ็ดยาผึ้งเดือนห้า ไปเข้ายาได้เนาะค่ะเนาะค่ะ เอา เอาเบิ่งนำกัน มาดูรังผึ้งด้วยกันเด้อพี่น้องค่ะ โอ้ยเข้ายาก็ได้เอาไปกินเฮ็ดของหวานก็ได้ค่ะ นี่รังผึ้ง ค่ะ ตัวนั้นมันเอาไปต้มไอ้ว่าแมนเอาไปปิ้งไปย่างหอมเอาไปอบก็ได้ ค่ะ นี่แม่มัน ออกมาท่านหมด เออ อืม ค่ะ พี่น้องนั่นน่ะเมียมันไตอยู่ ตอนนั้นลำกึ้งกำปึกหมึกอยู่ เอายาสูบมาปนกันเลย ค่ะเมียมันไตอยู่พี่น้องค่ะ นั่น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 เห็นบ่เมียมันไตอยู่ทางเทิง ผึ้ง ค่ะ นี่เป็นด่างนี่หัวน้ำพี่น้องค่ะ หัวน้ำ สดสดนะคะนี่ ผึ้งป่าผึ้งดง จากต้นไม้ธรรมชาติ ค่ะ จากต้นไม้ธรรมชาติเด้อจับ อยู่กอไผ่ ต้นไม้ อืม ครับนี่เห็นบ่จับอยู่กอไผ่นั่นไม้ไผ่เด้นั่นค่ะ อืม กอไผ่ เอา มาดูด้วยกัน เออผึ้ง ผู้ใดมักแน่ผู้ค่ะ มักเด้ปิ้ง ค่ะ ปิ้งค่ะ สั้นกระอบ ปิ้งย่างหอมๆเนาะพี่น้อง ค่ะ หอมหอมหอม มักเถอะเด้ มักมักน้ำผึ้งสิ เคยเอาลงไปขายกรุงเทพไหมคะ รับซื้อน้ำเขาเขาไปหามาผึ้งป่า เขาลงไปขาย คนจีนชอบผึ้งแท้ๆนี่เพิ่นเขาสิมีทดลองค่ะ เอาน้ำชามาผสม มาใส่เอาหยดใส่น้ำชาหรือเอาใส่กระดาษ คันมันซึม ก็แสดงว่าเอาน้ำผสม ค่ะซึมกระดาษเปียกซึมกระดาษเปื่อย แต่อันนี้ผึ้งธรรมชาติจะไม่ซึมนะคะมันจะมันออกมัน จุดไม่ขีดใส่คือกัน กันเป็นน้ำผสมมันจะบ่ติด แต่ถ้าเป็นผึ้งแท้ๆนี่จุดปุ๊บมันก็จะลุกบึ้มเลย จะติดค่ะ หัวไม่ขีดจุ่มใส่มันสิเปื่อยคันผสมน้ำ ค่ะเขาของปลอม เขาจะเอาน้ำผสมให้ได้หลาย คันหัวไม่ขีดบ่เปื่อยนี่แสดงว่าของแท้ ค่ะ คือวิธีทดลอง ค่ะ มีวิธีทดลองได้หลายอย่างเนาะค่ะเพิ่งก็ได้ เอ้า ไป ผึ้งแท้ๆ พอผึ้งทำรังค่ะ มักบ่พี่น้องมักบ่ผึ้ง ป้าทิพย์มากมากเลย ค่ะ พอผึ้งทำรัง อืม ปูนเสียงนกฮ้องอยู่ป่าอยู่ดงธรรมชาติพี่น้อง ค่ะ เนาะ พอผึ้งทำรัง
อันอีอันนั่นเฮ็ดให้ข่อยร้อยโลละร้อยยี่สิบบาทแหม่แพงบ่เจ้าว่า อี อีหยังก่อนอีอีทอง เพิ่นแพ้แล้วแหม อีทองแหม
มันก็ถือแกมันก็มาจะใส่มันเบิดหรอ
เบิดแล้ว มันถือแค่ที่แบบว่ามันแพงแต่มันบ่ตกกันยัง
ทั้งเบิดน่ะร้อยยี่สิบอ่ะ
สามร้อยหกสิบแหม่ยี่นี่แหม
โอ้ยแพง
เพราะว่าแพงเท่าละโลละร้อย
เขาขายโลละหกสิบบาทเถอะ
ขายโลละหกสิบแต่ว่ามันมาแพงแหมมันมาแพงมาเอาเก็บประมาณ
เห็นไปแบบลูกค้าบ่ล่ำ มาสาวไปบ่บ่ล่ำบ่บ่บ่ล่ำ โอ้พี่น้องพึ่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 ง อืม
ตากแดดเอา เอออยู่เฮียนยายปุ๊บพุ่นล่ะ ว่าสิไปมื้ออื่นน่ะเด้ โอ้โอ้โอ้เพิ่นปิดประตูต้น ถ้าจอดเดินไปออกทางพุ่นก็ได้
โอ้พี่น้องพี่น้อง <coughs> โอ้ย โอ้ย เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง แม่เพิงแม่มัน เพิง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  อ่า เพิงเพิงเพิงภาษาอีสานเอ่นว่า มิม เพิงมิมผึ้ง ตัวผึ้ง มันจะมีเหล็กในอยู่ก้นเด้อค่ะ มีเหล็กในอยู่ก้น ค่ะ ถ้าจี้แล้วก็จะบวมขึ้น แล้วก็ปวด อืมนี่คือผึ้ง มิม นี่ตัวตัวนี้จะเป็นหนอนเป็นตัว ถ้าเอาไว้นานๆมันก็จะ แก่หนอนกลายเป็น ตัวผึ้งแก่ก็มีปีกมี มีปีกนะคะก็ ก็จะทำพันธุ์ต่อไปผสมพันธุ์ทำพันธุ์ค่อยก่อรัง อืมออกแม่แพร่ลูกต่อไปเนาะค่ะเนาะ มันจะออกแม่แพร่ลูกค่ะ ตัวผึ้ง รังผึ้งนี่หัวน้ำเด้ค่ะ เป็นหัวน้ำ อืม หัวน้ำหัวน้ำหุ่น เห็นบ่ตัวมัน ไตอยู่หุ่นหุ่น อืม ค่ะไตอยู่นั่น อืม อืม นั่น ก็สิไปหาเป็นห้างต่ออีกไป อีกต่อไปค่ะ บินออกมาแล้วค่ะ อืม หลายแม่อยู่ที่ยัง อืม อืม หัวน้ำข้างบน นี่ เอาพี่น้อง เซินแซบนำกันเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวไปดาย่าง ค่ะ เป็นอาหารได้นะคะ อืมเป็นอาหารได้ เป็นยาเขายา นะ กินกับ น้ำร้อนนะคะ บีบมะนาวตอนเช้าค่ะ ใส่น้ำร้อน แล้วก็มะนาว ใครที่กินกาแฟก็ผสม ลงแก้วกาแฟลง ถ้วยกาแฟ บีบมะนาวลงอีก ก็กินเพื่อประโยชน์นะคะ ค่ะเอาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ป้าทิพย์ Channel นำเด็กเด้อค่ะเด้อ พี่น้องสังเกตบ่คือตัวเลขบ่ค่ะ นั่นน่ะตัวเลขหยังสังเกตเด้อค่ะนี่เด้อเด้อ นี่ สังเกตค่ะ เอาตีเอาเด้อ ได้ป้าทิพย์บอกต่อตีเอาค่ะ นี่คือตัวเลขเนาะค่ะเนาะนี่ อันหนึ่งแล้วก็ นี่ ตีเอา ตีเอาเด้อพี่น้องค่ะ เบิ่งเอาตีเอา ค่ะ หนึ่งเมษายน หกแปดค่ะ รัฐบาลไทยค่ะ ตำลาวก็จันทร์พุธศุกร์ค่ะ นี่ คือเรียกหยังพี่น้องว่า ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า พี่น้องว่าหยังอันนี้เป็นหยังนี่ ดูเอานะคะตีเอาพี่น้อง ค่ะอันนี้เป็นหยังค่ะเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ค่ะนี่ รังผึ้งให้โชคค่ะ รังผึ้งให้โชค อันนี้มันเก่าป่ะพี่น้องเบิ่งเด้อ อันนี้มันหยังล่ะ ฮะมันหยังนี่ เบิ่งเอา เก้าเจ็ดบ่ มันหยัง ดูเอาตีเอาเด้อพี่น้อง อันนี้หาบ่ เบิ่งเอาค่ะ หากับหยังหนึ่งบ่นี่แม่นบ่ นี่อันนี้เป็นหยัง นี่ เบิ่งเอาตีเอาเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะ เอาป้าทิพย์ Channel ก็หา ให้เป็นไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะในงวดสิบ วันที่หนึ่งเมษายนหกแปดค่ะเอาโชคดีรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ